สาธุนิพพานะปโยตุเป็นต้น ปรารถนาความพ้นทุกข์อยู่อย่างนี้ มนุษย์โลกของเรา นี่เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ มาตรัสรู้ที่โลกมนุษย์ เพราะ มนุษย์โลกย้ำอีก เข้าใจในธรรมะ เพราะมันเป็นทุกข์ เห็นไหมทุกข์มันมีประโยชน์อย่างนี้ญาติโยม ทุกข์เพราะความเกิดแต่ละครั้งก็แทบล้มแทบตาย คนมีบุญเห็นแล้วก็ น่าคิด แล้วก็ทุกคนต้องแก่ คนผู้มีบุญมีบารมีธรรมเห็นคนแก่จิตก็น้อมไปสู่ความเพียร แล้วก็เห็นคนเจ็บคนป่วย โรคภัยไข้เจ็บนานาประการเกิดขึ้น ก็เกิดธรรมสังเวช น้อมจิตน้อมใจไปสู่ความเพียรทำอย่างไรเราจึงจะไม่เกิดทำอะไรจึงจะไม่แก่เราทำอย่างไรเราจึงจะไม่เจ็บป่วย ทำอย่างไรเราจึงจะไม่ตายเห็นคนตายก็เกิดธรรมสังเวชมนุษย์โลกเป็นอย่างนั้น เมื่อพิจารณาเห็นว่าชีวิตทุกชีวิตทั้งเกิดทั้งแก่ทั้งเจ็บทั้งป่วยทั้งตาย แล้วก็พลัดพรากร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจไปตามตามกัน สามีถึงแก่กรรมปัญญาก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจปัญญาถึงแก่กรรมสามีก็ไม่สบายใจเป็นทุกข์ใจ พ่อแม่ถึงแก่กรรมลูกๆก็สงสารพ่อสงสารแม่ก็ร้องห่มร้องไห้ มนุษย์เราเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วคนมีบุญมีปัญญา ก็น้อมจิตไปสู่ความเพียรเห็นไหม เพราะฉะนั้นความเพียรที่หลวงตาปรารภมานี้หนึ่งสังวรประทาน เพียรระวังบาปไม่ให้เกิดขึ้นในขันธสันดาน อย่างที่ปรารภเมื่อคืนนี้ เห็นอะไรนึกมาที่ตาเห็นหนอเห็นหนอ ถ้าผู้ใดกำหนดอย่างนี้บาปไม่เกิดบุญเกิดขึ้นไหลลงสู่ใจ พอได้ยินอะไรก็ได้ยินหนอได้ยินหนอที่หู สำเนียกรู้ว่ามันเกิดดับเกิดดับอย่างไรบาปก็ไม่เกิดบุญกุศลก็เกิดขึ้นไหลลงสู่ใจ ได้กลิ่นทางจมูกก็ตามได้รับรสทางลิ้นก็ตามสัมผัสทางกายก็ตามแม้ธรรมอารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในใจก็ตาม กำหนดในที่นั้นๆคำว่าที่นั้นๆคือ เห็นก็นึกมาที่ตาได้ยินนึกมาที่หูได้กลิ่นนึกมาที่จมูก ได้รส เปรี้ยวหวานเค็มมันก็นึกไปที่ปลายลิ้น สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็ในจุดต่างๆที่ร่างกายของเรา แม้ธรรมอารมณ์ที่เกิดขึ้นก็นึกไปที่ต้นจิตที่หัวใจของเรา กำหนดภาวนาบาปไม่เกิดบุญกุศลเกิดขึ้นไหลลงสู่ใจทั้งนั้นเลย ถ้าผู้ใดเข้าใจดังที่กล่าวมาแล้วนี่นั้นบาปจะเกิดขึ้นยากมากน้อยมากบุญกุศลจะเกิดขึ้นมาก จิตใจจะสมบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศล แต่ว่าบางครั้งบางคราวเผลอทีนี้ เห็นตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสเย็นร้อนหนาวแข็งธรรมอารมณ์เกิดขึ้น ขาดสติบาปก็เกิด ชอบใจเป็นโลภะไม่ชอบใจเป็นโทสะ ขาดสติเป็นโมหะบาปเกิดขึ้นไหลลงสู่ใจเห็นไหม เมื่อบาปเกิดขึ้นไหลลงสู่ใจทำยังไง ให้เอา